ดูครับดูครับ ปลาซิวอ้าวเลยครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม อยู่บ้านอยู่สวนครับ เดินเลาะอยู่ดีๆพี่น้องคิดว่าจะได้หวานแหครับ <laughs> เอาหวานยังไงครับเดี๋ยวไปดูกัน พูดดังไม่ได้ครับเดี๋ยวปลาตื่น เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศไปด้วยครับช่วงน้ำลงนิดๆนะครับลงไม่เยอะเอาไปดูกันครับ นี่ครับเตรียมแหมาแล้วพี่น้อง เตรียมแหเตรียมรำรำหยาบครับเผื่อมาเฉยๆจริงๆผมเดินมานั่งมายืนอยู่แถวๆนี้ปุ๊บ ประเด็นแรกผมเห็นปลวกปลวกมันชอบขึ้นผมก็เลย ไปดีดดีดปลวกลงแล้วเหมือนปลาซิวอ้าวเขาจะมาเยอะครับมากินดิน กินปลวกที่ตก นะครับ เมื่อกี้ผมแงะแงะเนี่ยเขามาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะแงะใหม่ให้ดูครับ นี่ครับผมจะแงะปลวก ตัวนี้ เมื่อกี้ผมแงะรอบหนึ่งแล้วครับ จะมีปลวกติดอยู่ครับ แล้วดูพี่น้อง ปลาซิวอ้าวนะครับปลาซิวอ้าวมากันเป็นฝูงเลย นี่ครับ ดูครับปลวกตกปุ๊บ เดี๋ยวผมจะแกะปลวกให้ตกดูครับ นี่ครับ ดูครับมาเป็นฝูงเลยครับ ปลาซิวอ้าวครับปลาซิวอ้าว นี่ดูครับฝูงใหญ่เลยครับ สิบยี่สิบสามสิบตัวได้ครับ ดูครับ ตอนนี้ผมก็ โกยให้ตกไปเรื่อยๆครับ โอ้ ดูครับดูครับ ปลาซิวอ้าวเลยครับพี่น้อง ทยอยมาข้างๆด้วยครับ เดี๋ยวผมถอยก่อนครับตั้งลำก่อนพี่น้อง จังหวะเดินมาเจอครับ ช่วงเช้าครับ บรรยากาศช่วงน้ำลงครับใต้กระท่อม นี่ครับเดี๋ยวให้ดู คร่าวๆครับแพลนๆพี่น้องช่วงน้ำลงนะครับ จริงๆผมเดินมาเลาะดูครับเผื่อว่าจะเห็นชะดงชะโดเนาะ นะครับดูครับปลายุบยิบยุบยิบอยู่ ยังยังกินกันอยู่เรื่อยๆครับ แต่จะหว่านยากนิดนึงพี่น้อง ต้องโยนโยนไปแถวนู้นแล้วก็หว่าน ต้องหาดินปลวกก่อนครับ หาดินมาล่อ เมื่อกี้ผมก็ได้จากตรงนี้นิดนึงนี่ เดี๋ยวผมก็จะแงะจากใต้ใต้ไม้นี่แหละ ครับใต้ไม้ที่เป็นปลวกๆหน่อยๆรอเอา รอติดตามพี่น้อง ครับบรรยากาศในสวนครับนิดนึงนี่ปลาลูกคอกครับในสระ เอาเอา เดี๋ยวผมจะล่อปลาให้มาเยอะนิดนึงครับเราก็จะหว่านกัน ตั้งกล้องก่อนครับจะได้ลุ้นไปด้วยกันพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหาดินก่อนครับ เริ่มกินแล้วครับเริ่มกินไปตรงฝูงนู้นครับ ต้องโยนหลอกไปทางนู้นครับมันหวานตรงนี้ไม่ได้ รอดูครับจะมีปลาเข้าสักกี่ตัว ขาเปิดหมดเลยครับมีไม้ไผ่ โอ้ติดไม้ไผ่ครับ นะครับ ได้อยู่สิบกว่าตัวอยู่ครับ ได้อยู่สิบกว่าตัวครับขาเปิด ติดไม้ไผ่ครับติดเสาปูนด้วยเมื่อกี้ ขาเปิดครับ นี่จะได้หลายตัวอยู่ครับ นี่ติดไม้ไผ่มาทางลำเลย มาเยอะครับนี่ แต่ปลาซิวอ้าวแล้วครับนี่ เอ้ย ดูครับ อยู่สิบกว่าตัวอยู่ครับ นี่ ผมจะปลดปลาแล้วจะลองโยนใหม่ครับเผื่อเข้ามาอีก ผมเหมือนจะยังอยู่ครับยังไม่ค่อยตื่นไปไหนตรงนี้ โอ้เสียดายพี่น้องมันเยอะอยู่นะเมื่อกี้ เปิดมันขาเปิดครับ เอาปลดเรียบร้อยแล้วครับผม ได้สิบแปดตัวครับ ได้สิบแปดตัว นี่ครับช่วงนี้น่าจะเริ่มมันแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวย้อนแสงครับ สิบแปดตัวครับปลาซิวอ้าว ว่าจะหวานอีกเงียบกริบพี่น้องมันตื่นครับ เพราะตอนแรกมันไม่ตื่นผมเลย เนี่ยผมแงะแงะแงะอย่างที่ว่าครับแงะดินปลวกตกตุ๊บตุ๊บมากินมากินมากิน จนผมเดินไปเอาแห เอาแหเอาคุเอา รำหยาบมาเผื่อเฉยๆครับสุดท้ายได้ดินนี่ครับ เอากินกินแบบคุ้นอ่ะคุ้นอ่ะไม่ตื่นผมก็จัดไปครับ พอได้หนึ่งปิ้งอยู่ครับพี่น้องของแซ่บครับไม่ต้องเยอะก็แซ่บอยู่แล้วซิวอ้าวนะครับก็ รอติดตามครับอันนี้จังหวะพอดีครับเดินมาดูป่ามาดูแนวไว้ครับ ดูแนวว่าน้ำเริ่มลงแล้วอีกไม่นานครับคงจะได้ยิงปลาพี่น้อง ผมก็เดินมาดูดูว่าช่วงน้ำลงน่ะจะมีชะโดมีอะไรเริ่ม ทยอยมาลอยตัวบ้างไหมหรือมาไล่ปลาเล็กบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับต้องรอให้ลงกว่านี้อีกนิดนึงครับ จนคูตรงเนี้ย น้ำไม่ไหลทีนี้ปลาเขาจะ ลงจากทุ่งจากอะไรมาก็จะเริ่มอยู่ตามกอไผ่อยู่ตามห้วยละ ก็อีกไม่นานครับน้ำลงเร็วอยู่ครับ เอารอติดตามครับรอติดตามพี่น้องเดี๋ยวมียิงปลา อาจจะมีชะโดหรือมีปลาอื่นๆบ้างไหมปีนี้ อ้าวรอติดตามครับผมอันนี้ได้ปลาปิ้งแล้วครับวันนี้